นะครับ ลูกค้ามา จัดชุดน็อตเลดอีกแล้ว เดี๋ยวผมไปดูให้นะครับ
เอา
หน้า
หลังหน้าหลัง
หน้านี่ ใช่ไหม
เหมือนกันหมดปะ
เออส่งถ้วยอ่ะ
หน้า
หลัง นั่นแหละ
น้ำมันเครื่องกระปุกเท่าไหร่
โมตุน
158ค่ะ
เฮ้ย ไม่ใช่153
แล้ว153
มันมีอย่างเดียวใช่ไหม
มีโมตุนบางจากปตท
มาจากกระปุกเท่าไหร่
บางจากเท่าไหร่85น่าจะครับมีปตทถูกกว่าเขา
ปตทเท่าไหร่
เท่าไหร่วะ
ปตท90กว่าไม่ใช่หรือ
ไม่ใช่บางจากแพงกว่า ลองไปดูจำไม่ได้ครับ ยิ่งตอนนี้ยังสับสนราคาจำไม่ได้หลายมันหลายราคามันปรับราคา ตอนนี้ปตทน่าจะ75บางจากน่าจะ80น่าจะใช่นะเท่าที่ให้ราคามิวไปเมื่อไรให้ถ้าปตท75บางจาก80โมตุนก็เอาไป118เลย
118
เออโมตุนขายราคาโปรไปเลย จำได้ที่แกจำแล้ว
เอาโมตุนกระปุกนึงแล้วก็ปตท
ได้ครับ เดี๋ยวไอ้เฮเทคบีมเก็บเข้าไปข้างในด้วยนะวางวันนี้
อ้าวเก็บไปแล้วไม่ใช่หรือ
มันมาจากไหนอีกก็ไม่รู้เนี่ย เมื่อวานให้เก็บไปขวดหรือไม่ใช่เหรอ
เก็บไปแล้ว
ไม่แก้ว
เอาปตทขวดนึง
ไปปตทของ นี่นะครับลูกค้ามาจัดของ125แล้ว ลองดูนะครับ125